ก่อนชมคลิปอย่าลืม กดติดตามตรงไหนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม กดติดตามตรงนี้นะ ด้านขวาเนี่ย กดปึ๊บ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้นะกระดิ่งนะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ใหม่ๆนั่นเอง อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป อัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ต่อ Wi-Fi นานนะครับ บางแอปพลิเคชันเขาก็ไม่ได้อัปเดตให้เรา และ เมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสนะครับในการที่จะต่อ Wi-Fi นะฮะหรือว่าเราอยากจะอัปเดตพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ให้มันทันสมัยเพื่อ ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับเขาจะได้ทันสมัยขึ้น จะได้ไม่ต้องโดนแฮ็กนะครับ พวก Facebook พวก Line พวก เว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ บนโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ พอเราเข้ามาที่ Play Store นะครับ เราทำไงต่อ ให้เรามาเลือกที่มุมซ้ายบนนะครับ ที่เป็นขีดๆตรงนี้นะครับ แล้วเราเลือกที่แอปและเกมของฉัน เห็นไหมครับโอ้โห เขาจะขึ้นว่าต้องอัปเดตเนี่ยเยอะเลยนะครับ เรากดอัปเดตทีละตัวก็ได้ หรือว่า เราอยากจะ อัปเดตรวดเร็วนะฮะ แล้วก็อัปเดตทั้งหมด เนี่ยเขาก็จะดำเนินการอัปเดตให้เรานั่นเอง นะฮะ เข้ามาเช็คได้บ่อยๆนะครับ มือถือเราจะได้เร็วขึ้น แล้วก็ความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็พวกฟังก์ชันใหม่ๆของตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เขาเพิ่มเข้ามาฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มเข้ามาเนี่ย เราก็จะได้ใช้งานได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็ทยอยอัปเดตแล้ว เราก็เข้ามาดูได้นะครับ ว่าเรามีแอปอะไรในเครื่องบ้าง แอปไหนที่เราจะไม่ใช้ เราก็ลบออกได้นะครับ มาเช็คบ้างนะครับ บางแอปก็โหลดไว้ตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้นะครับ นี่คลังก็คือ แอปที่เคยติดตั้งนะครับ เนี่ย แอปที่เคยติดตั้ง ตอนเราใช้เครื่องอื่นนะฮะหรือว่า ใช้ อีเมลเดียวกัน Gmail เดียวกันนะครับ เราก็จะเห็นแอปที่เคยติดตั้ง เห็นไหมครับอัปเดตใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้เขาอัปเดตไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เสร็จเอง เราค่อยเข้ามาเช็ค เห็นไหมครับ เหลืออีกแค่ 4 แอปเอง เห็นไหมครับ ก็นี่แหละครับ คือวิธีง่ายๆในการ เข้ามาอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ ในกรณีที่เรา ไม่อยากที่จะอัปเดตทีละตัวนะครับ แล้วก็อัปเดตทีเดียว ทำยังไง กดมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ แอปและเกมของฉันนี่การอัปเดต โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้คุณได้รับชมกันนะครับ อยากรู้เรื่องราว เกี่ยวกับมือถือ เกี่ยวกับโปรแกรม หรือว่าเกี่ยวกับแอปพลิเคชันไหนอยากติดตั้งอยากใช้งานยังไงนะครับ คอมเมนต์บอก ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ คลิปมาให้ดูให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ